นะคะมาดู 723 นะคะ เศรษฐีมีเงิน 723 บาทนะคะ แบ่งให้คนทั้งหมด 8 คนมาดูว่าจะได้เท่าไหร่ 8 คูณอะไรนะได้ 7 ไม่มีเนาะมีแต่ 0 นะคะ หลักนี้เป็น 0 ขยับหลักมาเป็น 72 นะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้เขานะคะ จะได้ 8 จะได้หารได้ 8 เท่าไหร่ได้ 72 ค่ะ 8 9 72 นะคะลบกันดูซิได้ 0 เนาะได้ 0 อ้าว อีกตัวเดียวยังไม่ชักลงมาเลยคือเลข 3 นะคะ 8 คูณอะไรได้ 3 ไม่มีนะคะ มีแต่ 0 นะ 8 8 1 ก็เป็น 8 แล้ว มันเกินแล้วนะ ดังนั้นต้องถอยจาก 1 มาเป็น 0 นะคะ 8 0 เป็น 0 นะคะ ลบกันออกมาได้เศษ 3 เศรษฐีจะแบ่งให้คนมาขอ 8 คนได้ทั้งหมด 90 บาทนะคะ 90 บาท เศษ 3 บาทนะคะ 3 บาทนี่เศรษฐีไม่ให้ใครเลยนะ เก็บไว้นะคะมาดูข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 นะคะ 201 คนมาขอคือ 5 คนนะ 5 เท่าไหร่ได้ 2 ไม่มีนะคะ เป็น 0 เลย ขยับจาก 2 มาเป็น 20 นะคะ 5 4 20 ค่ะ ลบกันออกมาได้ 0 ได้ 0 แล้วก็เหลือเศษอยู่ 1 บาท 5 0 เป็น 0 นะคะ ออกมาเป็นเศษ 1 นะคะ ตอบได้เงินคนละ 40 บาท เศษอยู่ 1 บาทนะคะมาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนคงพอทำได้นะคะ